สวัสดีค่ะ พบกับครัวป้าช่า Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปกิน กะเพราคุณลุงยักษ์นะคะ ที่บ้านดู่เชียงรายนะคะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ เป็นกะเพราถาด ไซส์ L นะคะ ซึ่งทางร้านบอกว่า เอ่อ กินได้ประมาณสี่คนนะคะ ก็จะมีน้องพนักงานนะคะ มาช่วยเสิร์ฟนะคะ เอ่อ ในตัวของกะเพราถาดที่เราสั่งเนี่ยก็จะมีกะเพราเสือร้องไห้ กะเพราหมูกรอบ กะเพรากุ้ง แล้วก็กะเพราหมูสับนะคะ ก็เป็นไข่ดาวสี่ฟองเลย กินแบบจุกๆไปเลยนะคะ จากการสอบถามทางร้านนะคะ เขาใช้เป็นตัวพริกแคโรนารีเปอร์นะคะ ซึ่งเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ในส่วนของตัวกะเพรานะคะ กะเพราเนื้อเนี่ย เอ่อ ไม่เหนียวค่ะ หมูกรอบนี่ให้เยอะมาก ส่วนกะเพรากุ้งเนี่ย เรามองว่ายัง ยังไม่เข้า เข้ารสนะคะ พริกอะไรยังไม่เข้านะคะ ส่วนหมู หมูสับเนี่ยก็เป็นกะเพราที่อร่อยค่ะ คือรวมๆแล้วเนี่ยกะเพราของร้านคุณลุงยักษ์นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ก็ลองไป หาทานดูนะคะ ที่กะเพรา บ้านดู่เชียงรายนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองติดตามดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ ครัวป้าช่า Channel นะคะ